สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านรถ เอ็ม ซี มอเตอร์ไซค์มือสองนะครับผมวันนี้จะมาถ่ายคลิปรีวิวกับรถบ้านเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับนั่นก็คือเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid นะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมสภาพสีรถคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าสดสวยเงามากนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสีรถเขาจะเป็นสีแดงเงานะครับคันนี้ค่อนข้างจะดูเป็นรถเดิมๆอีกหนึ่งคันเลยนะครับผมอ่านี่ในเรื่องของกระจกมองข้างก้านมือเบรกปลอกแฮนด์อะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับแล้วก็ในเรื่องของชุดสีเฟรมเนี่ยด้านบนหน้ากากชิ้นบนเนี่ยยังเป็นของเดิมนะครับสีสวยเลยนะครับแล้วก็มีโลโก้ติดคำว่า Blue Core Hybrid นะครับผมส่วนตัวนี้นะครับไฟหน้าเขาจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะครับนี่เห็นไหมรูปทรงจะดูคล้ายๆกับเหมือนกับเพชรนั่นเองนะครับผมไล่กันมาต่อนะครับที่กระจังด้านหน้านะครับสีค่อนข้างเงาตาแตกมากนะครับคันนี้สีค่อนข้างถือว่าสดสวยงามจริงๆนะครับผมอ่านี่ใครที่กำลังหาเจ้า Yamaha Grand Filano Hybrid อยู่นะคันนี้ผมรับประกันได้เลยว่าชุดสีสวยจริงๆนะครับอ่ะต่อมานะครับมาดูกันนะครับในเรื่องของยางรถนะครับสภาพลายดอกยางอะไรต่างๆคันนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้อีกนะครับผมอันนี้เป็นยางอ่าน่าจะเป็นยางเดิมนะดูจากลวดลายนะครับยางยังเป็นยางลายเดิมอยู่นะครับผมอ่าดอกยางก็แน่นๆเต็มๆแบบนี้อยู่นะครับผมส่วนระบบเบรกนะครับด้านหน้าจะมาเป็นดิสเบรกนั่นเองนะครับเนื้อจานเบรกอะไรต่างๆก็ยังถือว่าเนียนนะครับมาพร้อมกับปั๊มเบรกหนึ่ง pot ต่อมามาไล่ดูกันในส่วนของชุดสีฝั่งนี้กันก่อนนะครับผมชุดสีถือว่าค่อนข้างสวยงามปกตินะครับแต่บริเวณของใต้ท้องเนี่ยอาจจะมีรอยตำหนิตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ไล่มาถึงบริเวณของชุดสีด้านหลังนะครับก็ยังถือว่าดูเงาดูสวยปกติอยู่มาพร้อมกับโลโก้อักษรตัวนูนคำว่า Grand Filano นะครับแล้วก็ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับระบบระบายความร้อนเขาเนี่ยจะใช้เป็นตัวพัดลมนะครับส่วนรถคันนี้นะครับท่ออะไรต่างๆยังคือเป็นท่อเดิมๆนะครับไม่ได้มีการผ่าหรือว่าตกแต่งเปลี่ยนเสียงท่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ไล่มาต่อนะครับบริเวณของจับมือด้านหลังนะครับสภาพก็ถือว่ายังดูสวยงามนะครับสีค่อนข้างสดเลยตัวกรอบไฟด้านท้ายนะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเช่นเดียวกันนะครับผมไล่กันมาต่อที่บริเวณของดอกยางด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมดอกยางด้านหลังก็ยังเป็นร่องลึกนะครับยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินั่นเองนะครับแล้วก็ชุดสีด้านหลังฝั่งนี้นะครับถือว่าสวยงามปกติเลย ส่วนกรองอากาศนะครับชุดข้างอะไรต่างๆนะครับคันนี้ก็ยังเป็นของเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับเขาจะมีคันสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยแบบนี้นะครับเอาไว้ใช้ในกรณีที่ว่ารถแบตหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรายังสามารถสตาร์ทเท้าได้อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็มีโช้คอัพด้านหลังที่เป็นของเดิมมาให้นะครับให้ลองสังเกตนะครับบริเวณของแข้งเหล็กตรงนี้นะครับหางปลาอะไรต่างๆก็คือยังดูสวยเหมือนเดิมเลยนะครับไล่กันมาต่อนะครับที่บริเวณของชุดสีด้านหน้าฝั่งนี้กันนะครับนี่สภาพชุดสีด้านหน้าฝั่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมรอยตำหนิก็จะมีแค่บริเวณของใต้ท้องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนบริเวณของตรงนี้กันนะครับอ่านี่พวกโลโก้อักษรอะไรต่างๆนะครับ สีลายฟอนต์นะครับ ยังมีให้เห็นได้ชัดเจน แล้วก็รุ่นนี้จะมีระบบ idling มาให้นะครับ ด้านขวามือนะครับ จะมีช่อง power outlet เอาไว้ให้นะครับ กุญแจรถมีมาให้ สอง ดอกนะครับ เราสามารถเปิดฝาถังน้ำมันเปิดใต้เบาะได้จากตรงนี้เลยนะครับอ่าถังน้ำมันเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะใส่ขวดน้ำลงไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนกับข้าวนั่นเอง พวกสติกเกอร์คำเตือนยังมีติดเอาไว้อยู่นะครับผม ประมาณนี้นะอ่ะตรงนี้จะไม่มีช่องแขวนของนะครับ ส่วนเรื่องของเบาะรถเนี่ย เบาะยังเป็นความสูงเท่าเดิมนะครับ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ปาดให้มันเตี้ยลงหรืออะไรนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสภาพของ U-Box กันนะครับ ว่าคันนี้สภาพ U-Box เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ U-Box ของรถคันนี้นะครับก็ถือว่ากว้างขวางเลยนะครับ สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับผมแล้วก็ยังมีพื้นที่ในการเก็บของได้อยู่อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับภาษีพรบรถเนี่ยไม่ขาดนะครับผมถึงปีหน้าเลย หกแปด นะครับแล้วก็พวก book service อะไรต่างๆ มีมาให้ครบทั้ง สอง เล่มนะครับผมต่อมานะครับชุดไขควงนะครับก็ยังมีมาให้อยู่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้นะครับผมจะให้ลูกค้าดูนะครับว่ารถบ้านร้านเรานะครับรับประกันว่าไมล์แท้ไม่มีการกลับกอไมล์นะครับรถสวยๆแบบนี้มาดูกันว่าเลขไมล์รถคันนี้เนี่ยนะครับรถสวยแบบนี้นะครับผมวิ่งไปอยู่ที่กี่กิโลนะครับผมก็คันนี้นะครับเลขไมล์ผลรวมนะครับวิ่งไปอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย กว่าโลนะครับอ่านี่ตัวนี้ก็จะบ่งบอกได้ว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านไมล์แท้เลยนะครับผม แล้วก็คันนี้มีการเข้าเช็คระยะ service จากศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมนี่เห็นไหมตั้งแต่ ให้ดูนะครับตั้งแต่ หมื่นสอง หมื่นห้า หมื่นเจ็ด นะครับผมอ่านี่ สองหมื่น สองหมื่นสาม นะครับรถที่มีการเข้าเช็คระยะตลอดแบบนี้ในมุมมองของผมนะผมถือว่าค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่าเขามีการอ่าเรียกว่าไงบำรุงรักษาอยู่ตลอดเวลานะครับช่วงตามระยะเลขไมล์ของทางศูนย์เขาเลยนะครับอ่านี่ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ผมพยายามจะเปิดให้ดูหน้าแรกๆนะครับอ่านี่เห็นไหมก็จะมีนะครับการเข้าเช็คระยะตลอดเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวหน้าจอเนี่ยนอกจากเขาจะบอกเลขไมล์ผลรวมแล้วเขายังจะสามารถบอกอะไรเราได้อีกนะครับก็บอกในเรื่องของเวลานะครับอัตราการกินน้ำมันแบบเรียลไทม์สถานะน้ำมันนะครับบอกความเร็ว บอกทริปได้นะครับสามารถที่จะจับทริปได้บอกอัตราการกินน้ำมันนะครับแล้วก็บอกแบตเตอรี่ที่มีอยู่ในรถมาที่หน้าโลโก้ของตัวรถเขานะครับแล้วก็กลับมาที่เลขไมล์เหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงของเครื่องยนต์ไปพร้อมกันเลย ก่อนที่จะสตาร์ทนะครับเช่นเคยนะครับผมจะเอามือจับคอท่อให้ลูกค้าได้ดูแบบนี้นะครับว่าเครื่องเย็นๆผมสามารถจับคอท่อได้นะครับแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทไปพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นระบบไฮบริดนะครับผมเวลาสตาร์ทเนี่ยค่อนข้างถือว่าเงียบมากๆนะครับอันนี้คือสตาร์ทติดเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาไล่เช็คกันในเรื่องของระบบไฟรถกันนะครับไฟด้านหน้าจะเป็น แอล อี ดี นะครับอันนี้เป็นไฟต่ำอยู่ ไฟสูงนะครับ แล้วก็จะมีไฟหรี่ดวงน้อยๆตรงนี้หนึ่งดวงนะครับมาไล่เช็คกันในเรื่องของไฟเลี้ยวกัน ไฟเลี้ยวด้านนี้ติดนะครับ อ่าด้านท้ายติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง อ่าแล้วก็ไฟท้ายติดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะลองกำเบรกให้ดูนะครับว่าหลอดไฟท้ายติดนะครับ คราวนี้ลูกค้ามาลองฟังเสียงท่อกัน เสียงท่อรถเดิมๆนะครับเดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ฟังเสียงได้ชัดเจนขึ้น รถไม่มีควันขาวนะครับ ลองดูจากตอนที่บิดด้านบนบ้าง คันเร่งบิดตามมือปกติเลยนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนตัวรถคันนี้กันนะครับก็จากสภาพโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถเครื่องเดิมนะครับอะไรต่างๆคือเดิมทั้งหมดเลยชุดสีค่อนข้างจัดว่าสวยนะครับส่วนเรื่องราคาขาเอ้ยเรื่องสภาพนะครับคะแนนคันนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ประมาณราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เรื่องราคาขายเนี่ยคันนี้ผมตั้งราคาขายเพียงแค่
สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท
ราคานี้นะครับก่อนที่เราส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับเราจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรให้ใหม่หมดนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยเรายังมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกสามสิบวันนะครับการรับประกันเกี่ยวกับการโอนว่ารถลูกค้าซื้อไปจะต้องโอนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ร้านนะครับมีบริการจัดส่งให้นะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกเข้ามาดูรถด้วยตัวเองที่ร้านนะครับผมสามารถจัดส่งให้ได้เลยนะครับทั้งในกทมนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนั่นเองนะครับผมก็ทางร้านเรานะครับรองรับเกี่ยวกับการเก็บเงินปลายทางที่หน้าบ้านของลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดหากใครอยากจะลองแวะเวียนเข้ามาดูคันจริงก่อนนะครับสามารถเข้ามาได้ที่ซอยเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดหากมาไม่ถูกนะครับสามารถโทรหาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก หรือจะแอดไลน์ร้านมาก็ได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์ แอท ไซน์ เอ็ม ซี หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะครับผมก็สามารถทักไลน์เพื่อมาสอบถามวิธีการสั่งซื้อวิธีการสั่งจองเกี่ยวกับรถคันนี้ได้เลยนะครับหรืออยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถทักไลน์เข้ามาได้นะครับผมหรือถ้าเกิดหากใครอยากจะขายรถมอเตอร์ไซค์มือสองรถรุ่นไหนนะครับก็ สามารถส่งรูปรถมาตีราคาซื้อขายได้ทางร้านเราไปรับรถให้ถึงหน้าบ้านพร้อมกับการจ่ายเงินสดให้ทันทีนั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมฝากลูกค้านะครับกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับรถที่ร้านเรามีให้เลือกซื้อหลากหลายรุ่นหลากหลายแนวนะครับมากกว่า เก้าสิบ คันก็อย่าลืมที่จะกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับผมไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ